กวนๆโอยๆด้วยนะ
อะไรนะยังไงนะไม่เข้าใจ
ภูผาเอาเครื่องบินแบบนี้มาไง
หรอแล้วไงคะ
แล้วก็ ทำเสียงแบบกวนๆโอย
คุณกวนโอยโอย
ๆเขาบอก ไอ้เครื่องบินเนี่ยมันดีมากๆเลยนะ รู้ไหม เขาพับตั้ง6 โมงเช้าไม่ใช่สิ6 โมงเย็นน่ะ จนถึง อะไรนะ2 ทุ่ม
แล้วเขาต้องทำ
กว่าจะเสร็จเลยนะ
ทำไมเขาต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยล่ะลูก
ไม่รู้
แล้วเขาต้องบิดตัวแบบฟินลี่เมื่อกี้นี้ด้วยเหรอคะ
หมด
อันนี้ฟินลี่ทำเองใช่ไหมคะ <laughs> หวายใส่ไข่นี่หว่า
เสียงใกล้เคียงแบบเนี้ย
หรอแล้วฟิลลี่ทำยังไงต่อแล้วฟิลลี่พูดยังไง
ไม่ใช่ตอนแรกฟลิก็ไม่รู้ว่ามันพับยากขนาดนี้ไอ้ เครื่องบินเนี่ย
อ๋อเอาเครื่องบินนี้มันยากเหรอ
ตอนแรกฟลี่ไม่รู้ไงแล้วภูผาก็เอาไปโยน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 ใช่ไหม
อืม เออ
แล้วให้ซีเจลองโยนมั้งโยนปุ๊บ
ไง
ออกนอกหน้าต่าง แล
ออกนอกหน้าต่างอื้ม
วภูผาบอกว้ายตายแล้ว ออกนอกหน้าต่างได้ยังไงเนี่ยแล้วก็บอกซีเจไปเก็บเลย
อืมแล้วยังไงต่อ
แล้วซีเจก็บอกว่าเออทำไมต้องเก็บด้วยล่ะ
โอ้ซีจีทำเสียงหล่ออย่างนั้นเลยเหรอลูก
แล้วภูผาบอกว่าก็ต้องไปเก็บดิซีเจทำเองอะ สุดท้ายก็ได้มาแล้วซีเจ
อ๋อซีเจก็ไปเก็บมาเหรอคะ
แล้วก็โยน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 ภูผาก็บอกมันสนุกมากเลย
มันอะไรนะลูก
มันสนุกมากเลยพูดอย่างเงี้ยแล้วก็โยนโยนโยนพอซีเจโยนปุ๊บ ไปโยนโดนครูโดนัท
เอาละคะลูก
ครูโดนัทนั่งทับมันเลย
แล้วไงคะ
แล้วมันไหม
แล้วไงไหม
แล้วภูผาก็ไม่ <laughs> บอกคือเจว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ทำไมมันพับยากมากเลยนะ
อืมอ้าวแล้วโยนในห้องเรียนได้เหรอลูก
ได้โอ้
ครูไม่ว่าเหรอ
เวลา free time อะ
อ๋อ free time
แล้วเราก็บอกว่ามาพับเองเลย3 ลำต้องเหมือนแบบนี้ด้วย แล้วซีเจก็บอก
อืม
ทำไม่เหมือนเลย แล้วเป็นแบบอื่นอะแล้วครูผา
เออซีเจก็พูดเหมือนภาคหนังอย่างนั้นเลยเหรอลูกหรือฟิลลี่ภาคเอง
แล้วภูผาก็บอกว่า
ว่าอะไร
ก็ต้องพับสิให้ฟิลลี่ภูผาให้ไปอ่ะ ซีเจต้องไปพับ
อืมแล้วไง
แล้วก็บอกอะไรนะซีเจบอก แล้วก็บอก ก็ได้เดี๋ยวไป search Google เอาง่ายกว่าอีก แล้วภูผาก็บอกไป search ดิไม่ได้แน่ แล้วก็บอกอะไรไหมบอก
อะไรคะ
มันพับยากมากเลยนะ
แล้วไงคะ
ยากมากแล้วก็บอก พับตั้งแต่6 โมงเช้า ถึงไม่ใช่6 โมงเช้าดิไม่ใช่
ไม่ต้องตีแรงเดี๋ยวเจ็บ
6 โมงเย็น ถึง2 ทุ่ม ไปพับไปเลย
เดี๋ยวบอกโอเคได้
โอ้ซีเจนเป็นพระเอกเลยเสียงหล่อจัง
แล้วพอพี่ลองไปพับดูนะ
เป็นไง
ก็บอก มันง่ายมากเลย แค่อย่างเงี้ย
อืม
ดีกว่าอีกแล้ว
อะไรเอาเป็นประสาทเหรอลูก
หายไปบอกอีกนะบอกอะไรไหม
ว่าอะไร
ไอหัวแบบเนี้ยมันไม่เหมือนธรรมดาใช่ไหม
อ่ะฮะ
ภูผาก็บอกว่า
รู้ไหมทำไมหัวเนี่ย มันถึงเป็นแบบนี้
อืม
อันนี้คือถามซีเจอยู่นะแล้วซีเจบอกไม่รู้หรอกแล้วภูผาก็บอกว่า
นี่ภาคหนัง
อันเนี้ยจริงๆอ่ะ หัวมันเป็นแหลมๆใช่ไหม ใช่ไหม
ซีเจบอกไม่รู้แล้วภูผาก็บอก
ไม่รู้ได้ยังไง
ใช่ไหมแล้วซีเจก็ไม่รู้ไงแล้วภูผาก็บอก
ก็ไอหัวแบบเนี้ยมันดีกว่าหัวแหลมๆหัวแหลมๆอะเวลาไปชนนะ ชนอะไรนะ หัวมันจะหักไอหัวแบบเนี้ยมันดีกว่าเพราะหัวมันจะไม่หัก
นะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเลย
โอ้ยโอ้ยพอแล้วลูกมันไปไม่ทัน
คือ
อ่ะ
นี่มันแข็งเลย
อืม
มันไม่เป็นอะไร
โอเคจบยังจบยังพอยัง
แล้ว ยัง มันยังไม่จบ
มัน4 นาทีครึ่งแล้ว
มันยังไม่จบแค่นี้หรอกครับ
แล้วอะไรครับ
แล้วไหม
จะไม่มีคนดูเราแน่ๆเลยนะครับยาวมากเลยครับ
ก็มันควรจะนานแบบนี้แหละคลิปอะ คือ ภูผาก็ไปบอกอีกว่าไอ้ตรงม้วนๆเนี่ย มันดียังไงแล้วบอก
รู้ไหมซีเจไอ้ตรงม้วนๆตรงเนี้ยมันคืออะไร
ซีเจก็บอกไม่รู้หรอก
อืม
แล้วภูผา
เสียงหล่อมากซีเจ
ก็บอกแล้วบอก
เนี่ยมันดีกว่าธรรมดาเยอะเลยนะ
อะไรนะ
ก็คือมันดีกว่าธรรมดาตั้งเยอะเลยนะ
โอเคแค่นี้ก่อนลูกป๊าป๊าทำงานละแค่นี้นะ
โอ้ทำไม ต่อ คือ อะไรรู้ไหม
อะไรกัน
ภูผาก็บอกว่า
ก็น่ะเครื่องบินธรรมดามันจะพับออกมาอย่างนี้เลยมันไม่พับใช่ไหมแต่แบบเนี้ย มันก็เหมือนเป็นลมผ่านไปให้มันพุ่งเร็วขึ้น
ซีเจก็บอกโอ้ มุกอย่างนี้ไม่เล่นดีกว่าแล้วภูผาก็บอก
นี่มันไม่ใช่บอกนี่มันเครื่องบินกระดาษ
ซีเจว่า โอ้ใครจะไปคิด เรื่องแบบนี้แล้ว ภูผาก็บอก
โอ้ที่ใครเขาก็รู้กัน
แล้วซีเจก็บอก
ผู้ผ่านที่ใช้เสียงอย่างนี้ตลอดเลยเหรอลูกใช้เสียงสองตลอดเลยเหรอ
มันใกล้เคียงอ่ะใกล้เคียง แล้ว
อ๋อ
ซีเจก็บอก
เพื่อนเล่นใช่ไหมใช้ทำเสียงเล่น
เนี่ย ภูผาก็บอก
เฮ้ยนี่ใครๆก็รู้กัน
แล้วซีเจก็บอกก็เขาไม่รู้ไง
โอ้โหเสียงหล่อสุด
นี่แน่
จบเลยนะ
<laughs> จบ
เออโอเค